บัฟฟัก
ไปนะ
บัฟฟัก
เอาฟักคำเดียวเหรอ
บัฟฟัก
บักอือ แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสิน
มาหนึ่งสองสามบักตอง
มาตื้อมาต้อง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 มา
มึงลอกเขาอะเมื่อกี้มึงตือมา
เออมึงก็เอาบักที่ไม่เหมือนดิ
เดี๋ยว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 
ได้ยินบักตือมึงบักต้องบักต้องอะไร
อันไหนมันน่าเป็นมะเขือพวงมากกันล่ะ
ไม่กูเรื่องมะเขือกูไปตลาดไหนกูเรื่องมะเขือ มัน
แหว
แขวงมาแขวงมาแขวงเราไปเรื่องอะไรนะ
แหวงแหวงแหวง
ไอ้ควายเรื่องมะเขือ
บักแข้ง บักเว้บักแข้ง
โอ้ยจะเรียกยังไงล่ะ สวัสดีครับในช่องจีนนะฮะ
ไม่ว่าขนาดนั้นแล้ว
คุณดูช่องมึงเป็นอย่างเงี้ย
ถอยลงมาหน่อยแล้ว
เออไอสัตว์มีที่ไหนบังคับคนดูให้จักจี้ขำ อ้าววันนี้มีเกมมาให้เล่นครับผมวันนี้กติกาตามชื่อคลิปไหมชื่อคลิปจะเหมือนไหม
ที่คิดก็มั่วมั่ว
เอามั่วๆไปช่างมันนั้นกติกาวันนี้นะจะให้ทั้งสองคนพูดชื่อผลไม้ที่พวกมึงเตรียมมาเองแหละไอเกมเตรียม
อ่า ใช่ผมเป็นคนเตรียม
พวกมึงไม่รู้กันนะ
ใช่
ผลไม้นี้มีประมาณยี่สิบกว่าอย่างพูดภาษาอะไร
เหนือ
นี่พูดภาษาอะไร
อีสานครับ
เดี๋ยวกูจะมาเป็นคนพิสูจน์หรือว่าตัดสินว่าคำผลไม้ไหนมันน่าเป็นผลไม้ชนิดนั้นมากกว่ากัน
เอาอย่างนี้คือพี่อาร์มอ่ะเป็นคนภาคกลางใช่ไหม
กลางเลย
อ่า
แล้วออฟฟิศของเราเนี่ยมันมีทั้งคนหลายภาค
เอองงไปหมดขึ้นมานึกว่าอยู่ดูไบ ฟังไม่รู้เรื่องนี้แบบดูแบบอะไรแบบอะไร
เพราะฉะนั้นพี่อาร์มเป็นคนที่เก่งภาษาไทยที่สุด
ถูกต้องครับไม่เชื่อไม่เชื่อไปดูในคลิปโอข้างหน้า
แล้วเพิ่งถ่ายวันนี้แหละ
ใช้ป้องกันและรักษาโรคลักปิดปิดลักปิดปิด
แล้วก็ปิดแล้วเปิด
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
เออ
เป็นสารอาหารจำเป็นที่ใช้ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ
อ่าพี่อาร์มเป็นคนตัดสิน
จะฟังความรู้สึกแล้วกันเพราะว่าผลไม้แต่ละภาคก็พูดได้เหมือนกันบางชิ้นเดียวกันพูดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ได้
นั่นแหละถึงจะตัดสินให้ว่ามันควรเป็นคำไหนมากกว่ากัน
อ่า
เฮ้ยแล้วมันจะกลายว่ากูตัดสินภาคไปไหมเนี่ย
ไม่หรอกเราเอาฮา
เอาแค่ของผมเองแล้วกัน
อ่าขำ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 
อ่า
เออสติปัญญาที่ผมมีแล้วกันนะครับ
แค่เอาพี่อาร์มมาก็รู้แล้วมั้งเดี๋ยวว่าเป็นสี
คือกูเดินผ่านมันจะเข้าห้องน้ำแล้วกูเข้ามานั่งนี่เลย
โดนฉุดโดนฉุด
อ่าโอเค
โอเค
มาคำแรกคำแรกเป็น
โอ้ย
ใครๆก็รู้
เอาภาษาเหนือก่อน
บักเตดเรียกสั้นๆว่าบักเตด
ไม่เต้
บะเต้คนกลางก็มะละกอนั่นแหละอีสานว่า
ใช่ บักฮุง
ยังไงก็บักยังไงก็บักเตด
บักฮุง พี่ มันหุ่งมากมันหุ่ง
โต้วาที
ยังไงก็บักเตด
อ่ะมันจะบักกล้วยเต้มาได้ยังไงมะละกอก็คือตำบักหุ่งรู้อยู่แล้วเขาไม่เรียกตำมะละกอหรอกภาษาภาษาอีสานภาคอีสานเขาไม่เรียก
อ่า ใช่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 ตามบักฮุง
ภาคเหนือก็ไม่เรียกตำบักหุ่งนะเรียกตำบักเตด
นั่งบักเต้
เหมือนกันอีก
แต่ว่าชื่อเดียวก็ชื่อบักกุเต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะบักเตด
อ่ะพี่ดูลูกมันนะมันมีความนี้นะบักฮุงมัน
เอ้า
หุง
มันไม่หุง
มันมีเคิร์ฟมันมีบักเตดมันมีเคิร์ฟชื่อเรียกมันเลย
ขอให้กับภาคเหนือครับผม
อุ้ยทำไมอ่ะ อุ้ยทำไมอ่ะ
บักกล้วยเต้กล้วยนี่เป็นเอ่อผลไม้ชนิดเดียวกันคล้ายๆกัน
อ่ามันมีเม็ดเหมือนอ่า
บักกล้วยเต้ รูปทรงเหมือนกล้วยแล้วกล้วยสมัยก่อนจะมีเม็ดดำๆนี้ก่อนที่มันจะสุกไม่แล้วเม็ดดำๆอย่างนี้ตุ๊ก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 บักกล้วยเต้
นี่ไง นี่ไงจริง
มีความใกล้เคียงกับกล้วยมะละกอกับกล้วยเป็นบักกล้วยเต้ได้
อ่ะ อ่า
บักหุ่งยังไม่ได้นะครับ
เป็นกรรมการที่มีเหตุผล
มันมันหุ่งมันจะไปหุงข้าวหรืออะไรแบบนั้นภาษากลาง เฮียอะไรก็เป็นเสียงหุ่ง
ตอนแรกเลยนะบาย โอเคมา
ไม่ได้ชนะไม่ได้ชนะเป็นความเป็นไปได้
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวกูโดนด่า
ได้คะแนนจากกรรมการ
อ่าอ่าไปด้วยนะ
อ่า โอเค
สับปะรด
อ่ะอ่ะให้ผู้ชายก่อนอ่ะ
อ่า
ภาษาอีสานนะครับมีชื่อเรียกว่าบักนัด
อีสานว่า บักบักนัดสับปะรดเป็นบักนัด
อืม
ภาคเหนือว่า
บัคนัท
มีขะเข้ามา บักคนัดกับบักนัดเพราะว่าอะไรมันมีเหตุผลไหมทำไมบักคนัดกับบักนัดเนี่ย
บัคนัท มัน
เออทำไมแล้วภาคใต้เป็นหยานัด
ย่านัดบักคนัดเป็นไงทำไม
มันแบบกินแล้วมันแบบให้มันเข็ดมันนัดเออ
มัน มันนัด
เฮ้ยไม่มี
ไป
ภาคเหนือไม่มีหรอกมึงมึงจะนัดขึ้นมาได้ยังไง
อ่าทำไมอีสานเป็นอย่างนั้น
มันขายตามตลาดนัด
โอ้โห
บ้านพี่อ่ะสมมติข้างบ้านใช่ไหมปากซอย
เออ
มีตลาดนัดตลาดนัดก็จะขายผลไม้ขายนั่นขายนี่ไป
อ่า ใช่ใช่ใช่
บ้านที่มีตลาดคนัดไหม
เออว่ะ อ่าทำไมเป็นคณะ
บัคนัทอะแบบโอ้โหจะไปรู้ได้ไงล่ะ
แต่ที่กูให้คือให้ภาคเหนือครับ
เอ้า
เพราะภาคเหนือเป็นคนพูดอ่อนโยนมีคำว่าคะ
สับปะรดบัคนัท
คะนัด
อ๋อมีความพร้อม
ของคุณคือบักนัด บักขนาดนี่มีความ
เฮ้ยเขามีสามพยางค์เหมือนกันสับปะรดบัคนัท
ใช่ ใช่พยางค์ก็เหมือนกันด้วยขอบคุณครับพยางค์เหมือนกันมีสามพยางค์บักนัดสองพยางค์ห้วนลงมาดูว่าไม่ค่อยใส่ใจการเรียกชื่อนี้เท่าไหร่ ให้กับภาคเหนือชนะ
โอ้ยเจ๋ง
ครับผม <laughs> พูดอะไรกันได้ให้กันได้ใครก็ได้
อันนี้อันนี้กรรมการเราไม่ได้ลำเอียงนะครับผม
อ่าแต่ว่าเราลำตรงนะ
เอ๊ะเต้นดี
ต่อไป
อุ้ย
ฝรั่งครับผม
มันมีสองชื่อภาคเหนือ
อุ้ย
เอา
มันมีสองชื่อชื่อกัน
เดี๋ยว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 มึงเลือกมาชื่อเดียวดิ
เออ
มึงเลือกมาสองชื่อมึงก็ได้เปรียบกูดิ
<laughs> ชื่อเดียวชื่อเดียวเอาระหว่างคิดอีสานก่อนไหม
ภาษาอีสานเรียกว่าบักสีดา
บักสีดา
อ่ามัน
ผมให้คะแนนเขาขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับคุณยังยังไม่พูดอะไรนะครับ
อ่าเขาเรียกว่าบักกล้วยกา
อ๋อของผมบักสีดา
เออ
บักสีดา
บักกล้วยกามันก็เป็น feel เดียวกันไงแบบว่ามันมีมันเป็นเมล็ดเหมือนกันแล้วก็เป็นผลไม้ที่นี่เหมือนกัน
พูด อ่ะอย่างนี้ก็เรียกได้หมดดิไอ้กล้วยนั่นกล้วยนี่ได้หมดอะดิ
ได้หมด
ก็ได้
กล้วยโมกล้วยโม
อ่า
เหี้ย
<laughs> งั้นให้คะแนนกับฝั่งอีสาน
อุ้ย อุ้ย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 
อย่าไปทำพี่อย่าไปทำมัน
กว่าจะห้ามไม่ทัน
ผม
ยกเจียวเลย
ผมคิดว่าพี่ชอบเอง
อ้าวตีนิดนึ
อ่าโอเค
งตอบสีดาดูฟังดูไพเราะ
สีดามันเป็น feel แบบว่าอุ้ยแม่นางสีดาอะไรเงี้ยรูปมันแบบสวยเป็น
อืม อ่ะจริงเหรอไม่ได้พูดถึงฝรั่งก็เหมือนว่าพระนางสีดามาจากต่างประเทศเหรอ
ผมพูดมั่วพี่
กูก็มั่วเหมือนกัน แต่ก็ตอบสีดาคือไพเราะ
เย้
ขนุนครับ
บะหนุน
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 อุ้ยมึงดูขนม
เขาใกล้ใกล้เคียงมากเลยนะ
สิ่ง สิ่งที่ผมจะพูดออกไปแม่งไม่หนุนเหี้ย
ยังไง
ไม่ไม่สามารถแบบไปไปอิงได้นิดหน่อยเลย
เอาดิ
บักมี่
ไอ้เหี้ยจะเอาตะเกียบมากินแล้วนะ จะเอาตะเกียบมากินแล้วนะ
นึกว่าเส้นหมี่แล้วน่ะ
นึกว่าเส้นหมี่
ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นให้เป็นฝั่งภาคเหนือคร
โอ้โหั
บ
ขนุนมันดูขนุนกว่าเนาะ
ไม่ใช่เขาชื่อเขาตรงมาแล้วมึงอะไร
บักมี่
บักมี่
เส้นมันหรือเปล่าเส้น
เออข้างในมันเป็นมีมี
เส้นเส้นนี้เหรอ
เออแล้วมิ วิเคราะห์ก่อน
เฮ้ยเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้แต่เขาชื่อเขาได้อยู่แล้ว
โอเค โอเคโอเค
ใช่ชื่อ
เราแค่เป็นรูปธรรมไอ้นี่เขาเป็นนามธรรม
อืมข้อต่อไปอะฝากเอา texture ข้างในไปกินด้วย
อ่าได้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 เดี๋ยวจะผ่ามาให้ดู
โอเคโอเค
เมื่อกี้ลืมลืมผ่าดู
ลืมผ่ารีบตัดสินนะ
เออ
อ่าข้อต่อไปข้อต่อไป
พุทธา
อุตส่าห์แล้วอุตส่าห์บอกเขาว่าเก่ง เก่งภาษาไทยที่สุด
พุทธา
โอเค
พุทธาครับซอโซ่เป็นทอทหารได้ประเทศไทย
อุตส่าห์
ทอทหารรอเรือเป็นซอโซ่ได้
อุ้ย
อ๋อโอเค
คิดว่าน่าจะอันเดียวกันนะเดี๋ยวเราพูดเหนือกับอีสานพร้อมกัน
อ่าหนึ่งสองสาม
บาตัน
บักท่าน
ตันท่านใช่ไหม
ตันกับทัน
บาตัน
ตันกับทัน
ใช่ของผมจะเป็น feel วิ่งทันแต่ว่าไอ้แหลมคือวิ่งไปเจอทางตัน
วิ่งทัน
ไม่ใช่บาตันบาตันก็คือไม่ทัน
ไม่ทัน
อ่าตันกับทันคืออันเดียวกันบาตันไงบาตันถ้าเป็นกริยาจะแปลว่าไม่ทัน
อ่า
บาตัน
ไม่ไม่แล้วเราคุยเราคุยกันอยู่
พูดซะ
อุตส่าห์
กูคุยพุทธาเนี่ยไปวิ่งหาอะไรอะไรกันเนี่ย
ก็มันคือบาตันไงเขาเรียกว่าบาตันเหมือนกัน
อ๋อบาตัน
บักทัน
บักทัน
เฮ้ยแต่งี้กูว่ากลางมากกว่าดิ
เออใช่มันทอทหารเยอะกว่าให้อีสานครับ ทันตาได้อยู่ทอทหารเราเรือเป็นเป็นอะไรนะซอโซ่
ใช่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 
บักทันบักซัน
บาตันบาตัน
บาปตัน เราเราเมื่อกี้เขาให้ให้ใครนะ
ให้หนู
ให้ผม
ให้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ให้ผม
อ่าฝั่งอีสานชนะไป
เย้
เพราะเขาดูเหมือนเออมีความ
อ่ามีความทันทันเหมือนกัน
ใช่ไอ้นี่พูดเก่ง พุทธาบักทันบักตัน
ไอจื้อมีตัวช่วยหนุ่มอีสานมาอีกคนหนึ่งละ
เอา
เฮ้ย
อ่าจะได้
บักแต้มเอามาไหม
จะได้คุยหลังกล้องได้ว่ามันยังไง
โอเคโอเค
เมื่อกี้มีไอแหลนอาจจะมีไอเจมส์ไง
อ๋อ
ไอเจมันไม่เข้าข้างอยู่แล้ว
ไอ้แต้มเดี๋ยวเถียงซอยผมเด้อ
กระท้อน
หนูว่าคำเดียวกัน
จริงเหรอใช่มา
อืม
หนึ่งสองสาม
มาตื้อมาต้อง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 มา
บักต้อง
มึงลอกเขาอะเมื่อกี้มึงตือมา
ตื้อ
เออมึงก็เอาบักที่ไม่เหมือนดิ
เดี๋ยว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 
ได้ยินบักตือมึงบักต้องบักต้องอะไร
มันเรียกได้สองชื่อมาต้องก็ได้มาตื่นก็ได้
มีมีสองแยะมันจะโกงกันนะเนี่ย
เฮ้ยมึงโกงอ่ะ
ใช่ผมว่าอะไรนะ
บักต้องแรงบ้านผม
บักต้องบักต้องแรก
มาต้อง
ลอกเขาแยะ ให้ไปอีสานชนะ อันนี้นะครับผมภาคเหนือและภาคเหนือทั้งหมดนะครับโทษไอ้บักอะไรบักนี่นะครับบักนางนี่เขาพูดมั่ว
อ่าเพราะว่าบักต้องแรกมันดูกระท้อนที่สุด
เออบักต้องแรง
บักตื้อนะถ้าถ้าบักตื้อนะ
บักตื่นมันโอ้โหมันดูเหมือนไส้อืดๆไงไม่รู้
บักตื้อ ไม่ใช่
นะครับงั้นให้อีสานชนะไปตอน
เอามันเป็นเทค
เย่
นี้
ก็มันดูกระท้อนที่สุดอะอ่ะบักต้องแรกกระท้อนโอ้โหใกล้กันจะตาย
ใช่ บักต้อง ใช่ต้อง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 เหมือนเฟี้ยงปิงปองก็กระท้อนกลับมา
อ่า
ปิงปองกระท้อนพื้นก็ต้อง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 
ต้องต้องต้อง
ปองกระท้อน
ไม่มันมาจากเสียงเรียกเพราะว่าเวลาก่อนกินอ่ะต้องทุบกันก่อนมาเลยดังตึ้งตึ้งตึ้งเขาเรียกว่าตื่น
มึงทุบบนบ้านนะดิทุบแบบว่าพื้นพื้นพื้นปูนซีเมนต์เออทุบบนบ้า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 นไม้มันตึงตึงตึง
ใช่
ก็ไป ชะอม เอาสิเหมือนไหม
ไอ้บ้านเขาเอิญอย่างก่อน
เอ่อ
เนี่ยเนี่ยยังไม่รู้เลยผักละบ้านหนูเรียกผักละ
ผักละ
บักคะผักคะ
ผักละ
อ่า
ผักขาผักขา
ผักขาผักละผักขาผักละ
ขา อ่ะพี่ดูดิอ่ะ
ห่างไกลกันมากเลยนะ
ต่อให้ไม่เรียกว่าชะอมเราก็ต้องเราก็ต้องดูอันนี้ก่อน
เออ
ดูรูปลักษณ์มันก่อนมันเป็นแบบขาขาออกมาพี่เห็นปะเขาเลยเรียกว่าผักขา
ไม่ใช่
ขาอะไรนะ
นั่นมันหนามพอเราจับหนามไม่ได้เราก็ต้องแบบอะไรอะไรอย่างงี้ไงก็เลยเรียกผักหลักไงใช่ผักละ
เออ ผักละใช่ไหมล่ะ
แทนหนามอ่ะมันเป็นขาออกมา
เนี่ย
ขา
พวกผมก็ต้องเรียกว่าผักขา
ผักละ
ไม่ผักหละไง
ชะอมชะอม
มันมีเป็นขาออกมา
เราต้องกินตรงยอดมันนะเราไม่ได้กินขามันนะ
ตัดสินครับ
เราก็ต้องระวังขามันนะ
ตัดสินแล้วครับผมให้ภาคเหนือชนะครับ ด้วยเหตุผลว่ามีคำว่าละกับฉะมันไปอมได้ต่อละอมฉะอมมีสระอะ
อ๋อ
ขา
มึงขา
ขาอมขาอม
เอาเมื่อกี้บอกขา
มึงขาบอกว่ายาวๆเหมือนขาแล้วพอดูนี้เป็นขาแล้วกลายเป็นกิ้งกือแล้วก็ตกหน้ากลัวไม่ขยักกล้ากินหรอกผักขา หมื่นขา มากขา รอพี่นางน้ำทุกวันเลย
อย่ามาใจ
โอ้ยแกเชื่อมโยงเต็มร้อย
โอ้ยยาวอ้าวขอให้เชียงใหม่ชนะ ไอ้ภาคเหนือชนะ
เหมือนเรามาเล่าเฮ้ยคนดูฟัง
เฮ้ยเกมเหี้ยก็ไม่รู้ พูดแบ่งภาษา แตงกวา เอาสิแตงกวานี่ทานบ่อยครับมาคู่กับขาหมูก็มีข้าวมันไก่ก็มีนะครับผมแตงกวาข้าวผัดหมูก็ยังมีเคยสั่งผัดกุ้งแล้วก็มีข้าวมีแตงกวาอยู่เหมือนกันนะครับผมแตงกวาได้หมดให้ด้วงกินยังได้ใครเลี้ยงด้วงให้ด้วงกินอร่อยดีถูกต้องนะครับผมไปสวนสัตว์เอาแตงกวาโยนใส่ฮิปโปฮิปโปครับงับอัพอัพอัพหรือเป็นแตงโมก็ได้แต่ว่าแตงกวาก็มีนะครับผม
มีทุกเมนู นั่น บัมบัมบัม อ้าว อ่าถ้าใส่แตงกวามันจะเล็ก
ใช่ครับผมซอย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 แตงกวาเอาไปผัดแตงกวาใส่ไข่ไปใครผัดแตงกวาใส่ไข่
ปับปับปับ โคตรอร่อยอ่ะท่านผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ย ไปหาไปหาซื้อกินดีกว่า
มาตัดสินก่อน
เราให้พี่อาร์มไหมข้อนี้
พี่อาร์มดูเป็นแตงกวาที่สุดแล้ว
เราให้พี่อาร์มได้เลย
ทำกับข้าวทำอะไร
แตงกวานะผมภาคอีสานและภาคเหนือพูดว่าไง
บาแตง
บาแตงใกล้เคียงมากๆ
บาแตง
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 อุ้ยไม่จัตวาเนาะ
อ้าวไม่แต่ว่าบาแตง
บักแตง
ต้องยอมเขาว่าง มึงไม่น่าไปใส่แต่ไม้แต่ตะวาเลย
ภาษาเหนือจะมีไม้จัตวาอยู่ในทุกคำ
จริงเหรอ
กินข้าวหรือยังกินก็มีไม้จัตวา
ไปไหน
เอ้า
ไปไหนก็จะมีไม้จัตวาอยู่ใน
ทำอะไร
เนี่ยอย่างก็จะมีจัตวา
ฟังฟังพูดสิ
มันก็แปลให้อยู่
โอเค อ่าโอเคนะอย่างนี้ให้กับอีสานนะครับ
อ่า
ภาคเหนือไม่ได้
งั้นผมขอเถียงสิ่งที่เขาพูดออกมาแป๊บนึง
เอาว่า
ภาษาอีสานก็จะตะวาเหมือนกันที่ลองพูดมาแบบเมื่อกี้
ไปไหน
ไปใส่
ว่าไอ้ที่มีใสดีกว่าทำไร
เฮ็ดหยัง
อุ้ยจัตวามาดีกว่ากินข้าวหรือไหมกินข้าวหรือไหม
กินเข่าหรือเนี่ย
อะไร
ไม่ขอขอทีขอที โอเค
อะไรของกูก็ไม่รู้
เอาแล้วทำไมแตงกวาไม่ใส่ไม้จัตวา
เอ้าบักแตงมันจะไปเหนือ
มันจะไม่ได้เหมือนกันเหนือไง อันนี้เอาเอาตอนนี้คือแตงคือแตงตรงตัวไม่ได้แตงอย่างนั้นแต่ภาคเหนือยังน่ารักอยู่นะครับผมแต่ก็แตงว่ามันตรงตัวดีกว่าเพราะกติกาเราคือเอาให้เหมือน
เออ โอเค อ่า โอเคครับ โอเค
อ่าโอเคข้อต่อไป
ผักชีใบเลื่อยเป็นยังไงผักชีใบเลื่อย
บ้านหนูเรียกว่าชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
พูด
ไม่ใช่มันต้องมีภาษาเหนือ
ผักป้อม ผักป้อมเปอร์
เออพัมเปอร์พัมเปอร์
ป้อม
ผักชีฝรั่ง
มั่วภาคกลางเรียกผักชีฝรั่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
เอางั้นปัมเปอร์ก็ภาค
ป้อมเปอร์ภาคเหนือ
สูสีแล้ววะขึ้นอยู่กับพี่อาร์มอะ
อ้าวชิบหายแล้วกู
มา
ภาษาเหนือนะ
ปัมเปอร์
ป้อมเปอร์
ภาษาอีสานหอมเป๋
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
หอมเป๋
นี่หลอกหลอกกันปะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
มึงให้ดิวพูดปะเนี่ยให้ดิวพูดมาปะเนี่ย
ไม่ ไม่ใช่
เหมือนพูดมั่วๆอ้าวเป็นยังไงหอมเป
ผมอธิบายได้ครับวันนี้ อ่าคือแผงผักอะครับผมมันก็จะขายหลายผักใช่ป่ะครับ
อ่า ถูกเยอะไว้เยอะมากมาย
ส่วนมากแล้วเนี่ยผักชีใบเลื่อยเนี่ย
อ่า
จะอยู่ข้างๆต้นหอม
เฮ้ยจริงๆเหรอเขาวางเรียงกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับมันจะแบบมีมัดด้วยกันด้วย
เออเออ
อ่าเอาไว้ไปใช้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกับต้นหอมใช่
อ่าเออ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อ่ายี่สิบห้าบาทสมัยสมัยเด็กๆอ่ะ
อ่าห้าบาทห้าบาทเออ
แม่ใช้ไปซื้อ
เออห้าบาทเต็มถุงแล้ว
ไปข้างต้นหอมเขาก็เลยอุ้ยถ้างั้นก็เรียกหอมเหมือนกันไปเลยแล้วกันแต่ว่ามันมันแบนไงมันแปรมันแปรแปร
เออแปรแปร
แปรแปรภาษาอีสานเรียกเป
เปกลายเป็น
เปคือแบน
อ่าเปคือแบน
อ่าก็เลยเป็นหอมที่แบนก็เลยเป็นหอมเปเป็นผักชีไปเรื่อย
อุ้ยเฮียมีอธิบายเข้าไหมหอมเปเป็นแบบนี้นะครับผมแล้ว
เอาปัมเปอร์เพราะว่าใบใบมันอะ
ปอมเปอร์ยังไง ปอมเปอร์ปอมเปอร์
ไม่
ต้องเลย
ไปไปปอมปอมเปอร์
ต้องเลย
ใบมันยาวสูงแล้วเป็นแบนก็เลยเรียกว่าปัมเปอร์
แล้วแล้วแล้วใบใบกล้วยอ่ะใบกล้วยยาวๆสูงๆแบนๆ
ไม่กล้วยก็แบนเหมือนกันไม่กล้วยก็แบนเหมือนกัน
เออแบบกงกงเกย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 
เอามา มากล้องเกอร์ มากล้องเกอร์
ได้ไหมเถียงกันทันไหมครับ
ยอม
ยอมอีสานชนะไป
โอ้ โตอีกก็ตายดิ
เขามีเขามีเออความเป็นไปได้มากกว่าเขาพูดถึงแผงผักให้ผมเห็นภาพตามนั้นผม
อ๋อ
อืม
รู้สึกได้ว่าผมเดินเข้าตลาดแล้วอ่ะกำตังจะไปซื้อผักไอเนี่ยอะไรว่าแบนลาบอะไรนะ
หอมเปย์หอมเปย์
หอมเป๋เนี่ยจริงๆแล้วนะเขาอธิบายได้ดีนะครับคุณ
โอเคแกะเชื่อมโยงที่สุดเลย
คุณต้องไปฝึกใหม่นะครับผมคำต่อไป
โอเค
อ่า
ตื่นเต้นเหลือเกิน
มมะพร้าว
โอ้ยกูชนะแน่
อ่าอ่า
กูชนะแน่
อ่าอีสานก็มีของเขาแล้วแต่เก็บไว้ก่อนแต่เราฟังภาคเหนือก่อน
แบบ จะเอาไหม ห้าสามสองหนึ่งบะเป้า
มะพร้าว มะพร้าว
บะเป้า
ปะปลาทุกอย่างเป็นปอปลาหมด
บะเป้า
ปะเป้า
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ยภาษาเหนือ
บะเป้
เออ
เป็นภาษา
ปะป้าเออพอแล้วไม่อยากพูดจังเลยปะป้านะครับ
า
แต่ภาษาเหนือเป็นภาษาที่น่ารักนะอ่อนโยนนะแต่ขออภัยว่ะ
น่ารักมาก ใช่ เฮ้ย
มันดูไม่มะพร้าวเท่าไหร่
เฮ้ยมี
หลังกล้องคืออย่างนี้เหรอ
ไอ้แต้มเจอ
ไอ้เจ๊มึงอยู่ฟังกู
แต้มแบบ ชนะแน่มาแปะมือกันแล้วครับแปะมือกันแล้ว
เฮ้ย ดูปากของจื้อนะคะ
มามะพร้าวภาคอีสานพูดว่า
บักเผาบักบักเผา
กูนึกว่าภาคใต้ กูนึกว่าภาคใต้
น่ากลัวน่ากลัวโยนเลยบะเป้าบะเป้า
เป่าเป้ยอะไรนะ เป่าเป้า
บักเผา
ก็ต้องให้อีสานชนะไปนะครับตีนิดนึงแต่ก็น่ารักอยู่นะครับผม
เออมึงพกมาแต่ปอปลา
เออปอปลา
มึงเอาพอผ่านมาด้วยดิ
อีสานชนะไปคำต่อไป
ข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อีกสองข้อมา
โอเค
ฟักทอง
โอ้ย
อุ้ยบักแต้บักแต้จับหัวเลยบักแต้จับหัวเลย
ฟักแก้ว
ขอฟังอีสานก่อนครับ อ่ะของมึงหนักหนักไปเอาเอาเหนือก่อนกันเหนือก่อน
บะฟัก
ไปนะ
บะฟัก
เอาฟักคำเดียวเหรอ
บะฟัก
เฮ้ยแล้วทองหายไปไหนวะ
ทองหายแบบฟักมันมันแล้วฟักธรรมดาฟักแฟงแตงไทยเงี้ย
เออฟักธรรมดา
ก็ฟักไง
ฟักหมดเลยทั้งหมดฟักหมดเลยเอาคุยอะไรฟักด้วย
ฟักหมด
อย่าเขาไม่ได้ด่า
โอเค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 
อ้าวฟักเป็นลูกธรรมดาที่เป็นฟักสีเขียวเรียกว่าอะไร
ฟักมนฟักปะน้ำ
ฟักแฟง
อ๋อ
ปะน้ำแน่
เออบะน้ำเต้า
อ๋อเรียกจากเรียกจากรูปทรงถ้าถ้าเกิดนี่เต็มๆก็ฟักทอง
ฟักทองใช่ก็เรียกฟักทอง
อ๋อเขาตรงเป๊ะนะปะปะฟักทองอีสานเอิ้นว่า
บะฟัก ก็เรียกเรียกฟักทอง
ผมขอพูดชื่อ โอเค บักอือ แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสิน
กูดูว่ามันแต้มจับหัวเลย จับหัวเลยบักบักอื้อ
อย่าเพิ่งตัดสินครับผมขอสู้จนตัวตายเพื่อภาคของผม
เอาไปไง อ่าฟังครับฟัง
บักอือครับบางที่ก็เรียกว่าบักอือบักอือก็แล้วแต่ที่ไป
ลากเสียงลากยาว
ใช่ทำไมถึงเรียกบักอือครับเอางี้ดีกว่าเอาใกล้กับทองมากกว่าฟักมันแล้วกัน
เออ
เพราะว่าอึ อึของเด็ก
อ๋อ
อึของเด็กนี่จะเป็นสีเหลืองคล้ายๆแบบนี้เขาก็จะเรียกเฮ้ยบิ๊กเมียนบักอือเลยเวลาเด็กขี้เฮ้ยเมียนบักอือแม่
โอ
อ้า
เหมือ่นอืออะไรอย่างงี้นะ
ใช่มันอือมันอือ
แต่ว่าก็เรียกฟักทองง่ายๆไงจะไปเรียกอื่นทำไม
ใช่คุณพูดถูกแล้วมันดูไม่น่าทานด้วยนะครับ
ผมสู้เต็มที่แล้วครับ คนอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจผมนะครับผมก็ไม่ได้เกิดมาแล้วก็ตั้งซื้อมันว่าบักอือแต่ว่าผมก็เถียงเพื่อผักเฮาครับผมสู้เต็มที่แล้วครับขอบคุณครับ
แต่ผมก็บอได้ตัดสินใจอย่างเด้อ คอยจะร่วมสนุกกันอย่างได้นั่งใจเฉยๆเด้
มวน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 
มวนมวนกันร่วมสนุกกันเด้บ่ได้ตัดสินใจอย่างดอก
อ่า นั่นละ
ผู้นะคือภาคเหนือครับนี่ไงครับผมฟักทองมันก็เป็นอึแหละแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ก็มันก็ไม่น่าทานถ้าเกิดรู้ความหมาย่แล้วว่าเรียกมาจากอึเด็ก
ใช
ไม่พี่ผมสู้เฉย
ขอสู้เฉย
เขาไม่เรียกงั้น
อ้าวมึงคนเดียว
แม่ผมคนเดียว
ไอ้เวน ด่าทั้งทั้งภาคอีสาน
ฟักทองก็ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วครับ
ใช
โอเค่
ผมฟักทองต่อไป
ข้อสุดท้าย
ได
ไป้จ้า เอ้ยเอาต้องแจมสเลดหน่อยเมื่อกี้
เซลกันอีกแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
อ่าข้อต่อไป
มะเขือพวงอยากฟังอีสานก่อน
อ่าใช่หนูก็อยากฟังอีสานก่อน
เหนือเออเหนือเก็บไว้ก่อน
บักแข้ง
บักแข้ง
เอาขายอ่ะ
ไอ้แต้มมาช่วยอธิบายเลยมึงเอาบักแข้งอะไรมามามายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่เนี่ยมึงเล่นแข้งเนี่ยเล่น
แล้ว
แข้งแข้งไง
บักแข้ง
ไพ่ไพ่ไพ่แข้ง
บักแข้ง
เออมะเขือพวงคือบักแข้งมันบอ
บักเขียเขี้ยว
มะเขือเขี้ย
มะเขือเครือมะเขือเครือไม่ใช่แบบนี้
เออเออบักแข้งบักแข้ง
มันไม่จากไหนอ่ะอ่ะเหนือเหนือว่าไง
บะแขว้ง
บักแข้ง
บะแขว้ง
ไอ้นี่ว่าบักแข้ง
แข้งแข้งใกล้เขือมากกว่าแข้งอ่ะ
แขวงเขีย
ขอไข่ ผูกคอตาย ใต้ต้นบักแข้งเขียว
บะแขว้ง
ว่าทำไมทำไมถึงเรียกบักแข้ง
บะแขว้งกับบะเขือมันมันแบบคล้ายๆกันบะแขว้งบะเขือเนี่ย
คือกันยังไง โน่
ไปเอาบะแขว้งให้หน่อยอย่า
ถ้ากูพูดว่ามะเขือ
เออ
มะแข้งกับมะแขว้งแขว้งมันแบบ
แขว้ง
เออมันดูแบบว่า
แขว้ง
อย่างเงี้ย่
นี แขว้งที่เป็นเดอะสตาร์
ไม่มันมีความเป็นพวงไงมันมีความ
อุ้ยแขวงมันโค้งมนหรือเปล่า
เอ้า
ความเป็นพวงนั้นองุ่นเรียกอาแควน อาอาแควนเหรอองุ่นน่ะฮะเป็นพวง่เหมือนกันน่ะอะไรกระเจียวอ่ะตะแควน
ไม่ใช มันมี
กระแจง
แคว้ง เป็นพวงเหมือนกันนะดูไหมล่ะ
พี่อาเป็นกรรมการ
โอเคเอาสู้เขาให้ได้สิเรา
ไม่ ไอเจมึงก็ช่วยกูสิเขามีสองคน
อ่า
เจมาเข้ามาเจ
ปล่อยกูอยู่คนเดียวอ่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เข้ามาเชียร์เข้าท้ายแล้ว
แขวง
มันมันมันถึงแขวง
เขือมันลูกใหญ่
เออ
อันนี้มันลูกเล็กเหลือแขวง
แขวง
อ่ะเล็กๆไปเล็กๆเล็กๆ
ใช่เขือ เล็กๆมันเป็นแขวง
เออดูหน้ามัน
อ่
เขือ
ดูหน้ามัน
า
แขวงนี่
เออโอ้โห เอาต้อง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 เรียกแข้งเอาเรียกเอาคนคนกลางคนกลางเพิ่ม
เอาโอเค
ขอขอคนกลางเพิ่มมันเป็นยังไงมึงตัดสินใจไง
กลางมา เขือเขือแข้งแข้งแข้ง
เขือแข้งแขวง
เขือแขวงนี่
ใช่แข็งลงมาเป็นพวง
คือ
มีความเป็นอย่างเงี้ยมีความเป็นพวงก็จุก
แขวงอะไร มันยังไง
กันอย่างเงี้ย
จากที่หนูฟังตั้งนานแล้วอะ
แต่เอาแต่คำแรกๆเลยเป็นไง
หนูรู้สึกว่าหนูสงสารพี่ว่ะ
กูเรียกมาช่วยนี่ไง มันเป็นยังไงบอกแฟนบอกแฟนนี่เอาเอาคำนี้ก่อนว่าไง
เอาสุดท้ายแล้ว
บอกแฟง
อ่ะอีกคนนึง
บักแข้งบักแข้งบักแฟงบักแข้ง
ก็มะเขือพวงเนี่ย
แล้วมะเขือพวงอะกูเรียกมะเขือพวงเหมือนกัน
เอา
ใช่หนูคนกลาง
เอากับคนกลางสองคนเอา
แล้วอันไหนมันน่าเป็นมะเขือพวงมากกันล่ะ
ไม่กูเรียกมะเขือกูไปตลาดไหนกูเรียกมะเขือ มันแขวงมาแขวงมาแขวงเอาไปเรียกอะไรนะแล้วมะเขือ
แหวงแหวงไม่
ไอ้ควายเรียกมะเขือ
บักแข้ง
บักแฟง
บักเว้งบักแข้ง
โอ้ยที่ผ่านจะเรียกได้ยังไงล่ะ
บักแฟง บักแฟงมะเขือพวงของกินจะมาเล่น
อ้าว เว้ยเอ้ย มาถ้าเกิดพวกคุณคิดว่าคำนี้เป็นคนว่าอะไรก็พิมพ์บอกที่ด้านล่างนะ
บักแข้ง บักแข้ง
บักแฟง
พิมพ์บอกด้านล่างก็กด subscribe กด
บักแข้งบักแข้งบักแข้ง
บักแฟง
บักแข้ง
โอ้ย
บักแฟงบัก
บักแข้งแข้ง
แฟงบักแฟง
กูไม่เล่นไม่เล่น
บักแข้ง
บัก
ไอ้เหี้ย
แข้ง
แฟงต้องบักแฟง
แข้งบักแข้ง
บักแฟง
แข้งบักแข้งแข้ง บักแข้ง แข้งบักแข้งบักแข้งเออบักแข้งเออ
บักแฟง
บักแข้งเออ
บักแฟงบักแฟงอุ้ย แฟง
เดี๋ยวเราชนะได้เลยนะ
ไม่ได้อะไร จบไปก็เป็นบ้านพี่อามต่ออย่างนั้นจังเลยโอเครู้ไหม
โอเคเสมอเสมอครับ
เอ้ ย เรามาสนุกกันเฉยๆเออ
เออลงแล้วพูดโอ้ สติ
บอกแข่งสัตว์
ไม่มีอยู่จริง
เออ
เรามาร่วมสนุกกันมาเป็นการสนุกมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างภาษาเออมาเล่นกันขำ
ขำขำ
เอา
บอกแข่งอีสาน มึงเอาไหน
บักแข้ง
ส่วนตีมึงให้ยัดปากมึง
เฮ้ย
วิไอแหลนได้จื้อสัตว์หมาเหรอ
จานหมาอุ้ยอุ้ยหมาจานหมาแรงจานหมา
ร้องไห้อะคำนี้
ภาคกลางแปลคือชิงหมาเกิดอะเอาดิชิงหมาเกิดอะ ที่ด่าแรงมากอะ
โอ้ยขอเพลงขอเพลงหนึ่งบทเพลง
เกิดเป็นดูผู้ชายไม่ก็อายไม่ก็ตายขอความอันตรายเล่นไปเล่นมาเล่นไปตัวเวลาเขาบอกว่ายังแต่อันตราย อย่าไปจะแรงของมันแล้วจะมันได้ละก่อนยังไงยังมันยังยังไม่ยังมันได้ละก่อน รู้จักรู้ตอนนี้มีความตั้งใจของเป็นคนนี้เป็นจะเข้าไปตามไป เดี๋ยวรายการมั่วมาก เล่นเหี้ยอะไรกันมั่วตัว กูเดินออกนี่มันจะปิดจะพูดจบแล้วจะหันไปแบบแขว้งใส่มึงก็ต่อยกันยาวๆอย่างเงี้ยแล้วกูอยากเล่นด้วย
ทิ้งท้ายให้คนดู โอเคเป็นการเปรียบเทียบช่องว่างระหว่างภาษาเฉยความแตกต่างระหว่างภาษาเนาะเอามาแชร์กันสนุกสนานเออแลกเปลี่ยนขำๆเผื่อสนุกคลิปหน้าจะทำแบบนี้อีกเรื่อยๆเอ้ามิสเตอร์เทพเจ้าแก้วเยติของจื้อสโตร์นะครับผมขอบคุณชาวผมทุกคนที่ติดตามกันตอนนี้ขงจื๊อของเราไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปขงจื๊อบ๊ายบาย บอกแข่งอีสัตว์
อุ้ย อุ้ยจื้อเตะจริงจื้อเตะจริง
โอ้เตะจริงเมื่อกี้เตะ
ด่าเลยด่าเลยด่าเลยไอ้เหี้ยด่าไอ้เหี้ยด่าเลยแรงด้วย
ไอ้เหี้ยเป็นภาคกลาง
มึงด่าภาคกลางยังไง
มึงนี่กับพูดสิแรงมาพูดสิแรง
พูดสิแรงกูจำได้เจมเป็นคำที่เจ็บมาก
คือว่าอะไร
ไอ้วิ่ง พูดซีแรง
ไม่ใช่
แปลว่าอะไร
พูดสิแรงก็แบบว่ากระลอนปิ้นปอนประมาณนั้นแหละแบบตอแหลพูดสิแรงเนี่ย
ด่ายากนะภาคเหนือ
เราต้องด่าว่าถึงจะเข้าใจ
ภาษาอีสานพูดได้ง่ายอีสาน
เข้าใจ
อี
อ้าว
อีปึก
อีปึก
เดี๋ยวนี่คือการให้คนดูอ่ะ
ยังไม่
รายการเหี้ยอะไรเนี่ยกูนึกว่าอยู่บ้านที่บาเทอร์ ดูพวกแม่งทำเหี้ยอะไรกันก็ได้อ่ะทุกคนดูไปมันจะทำอะไรก็เรื่องของมันดูความสนิทของมันกันอ่ะมันจะปีกันแล้วเนี่ย
พอพอพอทำไร
บักเอือบัวบักแตงบักฟักบักแป้งบอกพากันเอิญมาหน่อยออกน้อยใจเหลือเกินมาพากันเอิญว่าบักซีเดอบักเกียบบักนัดบักนาวบักกูดบักเต้าบักพาบักเวอร์คือว่าเอิญกันละเธอเอิญบักซีเดอละเกียดเด้เกียดเด้
ซีเดอ
เมื่อก่อนเขาโชคดีครับ
ฮักไผก็บอก
ไปถามเอาเลยถามใครก็ได้แถวนี้พี่บอกหมดบอกจดจนหมดปลอกไม่หยอกหรอกเพราะว่าพี่เปล่าบท บอกเขาไปจนทั่วทุกที่ก็เพราะรักเธอจนเก็บไม่กดก็ไปถามเขาเอาเลยสิ
ก็คนมันฮักจนเก็บบ่อยู่ 'cause you shine bright like a full of moon so you can ask.